สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับ เรามาปฏิบัติหน้าที่ ในพื้นที่ เราก็มาพบกับ พี่น้องประชาชนนะครับ เกือบจะถูก หลอกลวง เอาเงินทางออนไลน์ หรือทางโซเชียลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ พี่น้องประชาชนที่เกือบถูกหลอกเนี่ยนะครับ เล่าประสบการณ์ให้ฟัง แต่ขออนุญาต ไม่เปิดเผยใบหน้านะครับ ไม่เปิดเผยชื่อนะครับ รับฟังไปพร้อมๆกันครับว่าเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีนึงว่าเกือบจะถูกหลอกยังไงนะครับ เชิญรับฟังครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ มันเป็นยังไงเหตุการณ์ครับ
คือตอนแรกจะมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงโทรเข้ามาก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคารธกส
หนึ่งเริ่มต้นมีโทรศัพท์เข้ามา
ครับ
บอกว่าเป็นเจ้าที่ธนาคาร
จากของธกสครับ
ธกสนะครับ
ครับ เขาสอบถามผมว่าผมได้รับเงินจำนวนเงิน200,000 บาทแล้วหรือไม่
บอกว่ามีเงิน 200,000 บาทเข้ามาครับ
อ่า ผมก็ตอบปฏิเสธว่าผมไม่ได้รับยังไม่ได้รับ แล้วก็เขาจะอ้างต่อไปว่า มี บุคคลที่เอาเอกสารของผมไปทำเรื่องกู้กับธนาคารเงินในจำนวนเงิน200,000
อ๋อ
บาท
ครับครับบอกว่า มีคนเอาเอกสาร ของท่านเนี่ยนะ
ครับ
ไปเปิดบัญชีธนาคาร
ครับไปทำเรื่องกู้เงิน
แล้วทำเรื่องกู้เงินจากธนาคาร 200,000 บาทครับ
ครับ ครับ แต่ทีนี้ผมก็ยืนยันกับเขาว่าผมไม่ได้ดำเนินการอะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
ครับ
แต่ทีนี้เขาก็พยายามจะให้ผม ไปแจ้งความหรือบันทึกลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ
ครับ
ผมก็ตอบว่าได้ผมไปลงบันทึกประจำวันได้แต่ผมจะไปลงในพื้นที่ที่ผมอยู่อาศัย
ครับผม เราบอกว่าเราจะแจ้งได้เขาบอกให้เราไปแจ้งแต่ต้องไปแจ้ง
อ่า
แต่ว่าเราจะไปแจ้งที่ว่าเราอยู่
ครับ
ครับเราก็ว่าไงครับ
เขาว่าไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ต้องไปไหนครับ
ต้องไปที่ศาลในพื้นที่ที่เกิดเหตุคือในจังหวัดพะเยาครับ
ต้องไปพะเยาเลยที่เกิดเหตุที่พะเยา
ครับ
ครับ
อันนี้เขาสอบถามว่าผมมีความสะดวกไหม ที่จะจดบันทึกข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ของร้อยเวร
ครับ
ผมตอบว่าไม่สะดวก
ครับครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่า
แล้วคราวนี้ก็เริ่มเชื่อมโยงไปเจ้าที่ฝ่ายอื่นก็คือตำรวจ
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าถ้าไม่สะดวกก็คือ เขาจะเป็นคนโอนสายให้ผมคุยกับตำรวจ
ครับ
โดยตรง
ถ้าไม่สะดวกก็จะโอนสายเลย
ครับ
ครับผม
แต่ทีนี้ผมก็เริ่มเอะใจว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลคือ หนแรกคือเราคุยกับเจ้าหน้าที่ของธกส
ธนาคาร ครับ
แต่ทีนี้จะ รู้สึกว่า มันจะไปเชื่อมโยงกับตำรวจ
ตำรวจแล้ว
แล้วทีนี้ผมมีความรู้สึกว่า จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาของแก๊ง
ตอนนี้เริ่มเอะใจ
เอะใจ
ฟังจากข่าวสารบ้านเมืองบ้าง ลักษณะนี้เนี่ยเหมือนกับถูกหลอกแล้ว
ครับ ผมก็เลย
ท่านทำไงต่อครับ
ปฏิเสธกดวาง พอหลังจากนั้นก็ไม่มีการโทรติดต่อ
ก็วางเลยนะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ย นี่คือเบื้องขั้นแรกของการถูกหลอกนะครับ หลอกเพื่อจะให้เรากลัว ว่าเราเนี่ยเริ่มกระทำผิดแล้ว เริ่มจะให้พูดกับตำรวจ ซึ่งก็คือทั้งสิ้นเนี่ยคือ ธนาคารก็ปลอมนะครับตำรวจก็จะปลอม คราวนี้เขาก็จะคุยให้เรา ผมเดาเลยว่าต่อไปเขาจะต้องให้เราเนี่ย เอาเลขบัญชีธนาคารให้เขา หรือให้เราเนี่ยไป เอาบัตร ATM ของเราที่มีอยู่เนี่ยไปกดที่ตู้ ATM หรือเอาลิงก์ธนาคารปลอมเนี่ยมาให้เรา ทำตาม แล้วก็จะดูดเงินเราไปหมดเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่คือผลของการรับฟังข่าวสารบ้านเมืองนะครับ รับฟังข่าวสารบ้านเมือง แล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าเนี่ยใกล้จะถูกหลอกแล้ว เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีพี่ทหารพรานฟังด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ฟังแล้ว พึงระมัดระวัง กลโกงที่เขาจะหลอกลวงพวกเรานะครับหนึ่งหลอกให้เรากลัวนี่ครับกำลังจะเข้า กำลังจะบอกว่าเราเนี่ย มีความผิดเรื่องเอา บัตรให้คนอื่นไปกู้ธนาคารนี่ครับหลอกให้เรากลัวว่าเรากระทำผิดนะครับ แล้วก็จะหลอกให้เราไปทำธุรกรรมต่างๆนานา แล้วก็จะดูดเงินจากบัญชีเรานะครับ นี่เรียกว่าความกลัว มีเยอะครับ ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพโดนมาหมดแล้ว อย่าไปยุ่งกับเขา นี่ท่านก็บอกว่าผิดที่เรารับโทรศัพท์เร็วเกินไป เป็นเบอร์ที่เราไม่เคยคุยเลย แต่เราก็รับไปเลยนะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากว่า เป็นอุทาหรณ์นะครับ นี่คือหลอกให้ความกลัว หลอกให้หลง หลอกให้โลภ นะครับสำหรับนี่ก็เป็น ตัวอย่างของหลอกให้เรากลัวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ